สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพอพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนเป็นช่องที่หยิบยกเอา ไม่ว่าจะเป็นประเด็นกระแสต่างๆ ที่เกิดขึ้นในทางสังคม หยิบยกมาเพื่อวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยนั่นน่ะนะคะพี่น้องค่ะเช้าเช้าก็ยังเป็นเวลากาแฟ มานั่งเบาแวะๆกับพี่น้องคือเก่าหยิบยกประเด็นดังอย่างที่ว่าอ้าวเกาะติดสถานการณ์แวดวงหมอลำเปิดแล้วยิ่งใหญ่อลังการจริง ๆ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะพี่น้องว่ากับการที่เพชรลำเพลินมีการเปิดตัวออกมาแล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมา เมื่อสองวันที่ผ่านมาเพชรลำเพลินมีการเปิดตัว ทุกคนก็รอก็ลุ้นอยู่ละค่ะพี่น้องค่ะเหตุการณ์เขาเปิดตัวนี้ก็คือเขาแยกวงแยกตัวออกมาแล้วก็มาเปิดเอง ก็ อีกไม่กี่วันน่าจะเป็นวันที่สองที่สามพฤศจิกายนนี่ก็ถือว่าครบหนึ่งปีของเขาอย่างที่ว่า แต่วันนี้เขามีการเปิดวงแล้วค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นการที่เรารอดูรอลุ้นอยู่เหมือนกันว่าการเปิดวงยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งเราก็ติดตามมาแล้วล่ะว่าเป็นอะไรอย่างไร แต่สุดท้ายแล้วเขามีการเปิดวงก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือจริง ๆ เพราะว่าอะไรครับพี่น้องค่ะในตัวของวงเองฟอร์มทีมเองอะไรเองเราพูดถึงในฐานะที่เขาเป็นวงน้องใหม่นะพี่น้องนะ เราพูดถึงในฐานะที่เป็นวงน้องใหม่ ที่เปิดตัวออกมาล้มลุกคลุกคลาน โดยเฉพาะเรื่องการเงินของเขายังมีเงิน support ไม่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  smooth ไม่ดีเท่าไหร่อย่างที่เรารู้กัน แต่คราวนี้ก็คือกับการที่เขาฝ่าฟันอุปสรรคมาเพื่อที่จะให้มีให้เกิดให้ได้ ตามที่เขาต้องการอย่างที่ว่าไม่ว่าจะเป็นแม่พรพิรดี ไม่ว่าจะเป็นพ่อผู้ใหญ่บ้าน อย่างที่ว่าเนาะเป็นผู้นำทีมงานผู้บริหาร แล้วคราวนี้ก็คือกับการที่ฟอร์มทีมมาได้หนึ่งปี แล้วก็มาเปิดนี่ก็คือครบหนึ่งปีเต็มนี่ถือว่า ถ้าคนดูตามความเป็นจริงแล้วก็ถือว่า perfect นะพี่น้องนะ แต่อาจจะมีปรับนู่นนี่นั่นโอเค ในส่วนของนักร้องน้องๆอะไรก็ตาม แต่ถ้าพูดถึงว่าดนตรงดนตรี เครื่องเสียงไฟแสงสี หรือไม่ก็หางเครื่องถือว่าให้เต็มร้อยแหละค่ะพี่น้อง เพราะว่ากับการที่ เราไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบว่ากับวงใหญ่นู่นนี่นั่นเราก็ไม่เปรียบเทียบแต่เรามองในฐานะที่เขาเป็นวงน้องใหม่ ซึ่งคนร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกันคนออกคนเข้าคนนู่นคนนี่คนใหม่ บ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะมารู้ใจกันเนี่ยภายในหนึ่งปีเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดานะพี่น้องนะ แต่เขาก็ไม่ธรรมดาจริง ๆ ถือว่าผ่านถือว่า perfect เพราะว่ากับการที่เขาฟอร์มทีมมาไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามเอามา แล้วก็เวลามันน้อยไงคะพี่น้องขาว่ากับการที่เขามาอยู่รวมกันแล้วเอานู่นนี่นั่นอะไรก็ใหม่หมด <coughs> ทุกอย่างใหม่หมดนี่มันก็เป็นการที่พอผลออกมาในการที่เขาเปิดวง ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ถือว่ายอดเยี่ยมค่ะพี่น้อง ถือว่าผ่านถือว่า perfect ในการที่หมอลำวงหนึ่งที่เอาออกมาทำแล้วก็ขาดอะไร support เยอะแยะมากมายอย่างที่ว่า แต่เขาก็ฟอร์มทีมได้ดี ถือว่าการออกมาหน้าเวทีในวันที่เปิดวงสองวันที่ผ่านมา ถือว่ายอดเยี่ยม perfect แล้วค่ะพี่น้องค่ะแต่แต่หมอแม่มองอย่างนี้แล้วกันว่ากับการที่ตัวคุณตัวน้องพร ตัวแม่พรที่เขาพูดนี่แหละเป็นผู้นำทีมงานนี่แหละค่ะพี่น้องคะพรพิรดีนี่เขามีเทคนิคเขามีอัศจรรย์ใจอย่างที่ว่าแหละค่ะว่าทุกผู้คนที่ไปติดตามนะพี่น้องนะผู้คนไปติดตามนี่ชื่นชอบในตัวเขาไงคะพี่น้อง ก็คือตัวเขาเป็นเป็นคนที่ขายตัวเขาเป็นคนที่ตัวดึงดูดอย่างอย่างดีเยี่ยมในวงนี้นั่นแหละค่ะพี่น้องคะสมกับเขาที่ออกมาแล้วก็เปิดตัวแล้วก็เป็นการขายของพรพิรดี นั่นเป็นสิ่งที่นี่คือสังเกตดูนะพี่น้องนะ เวลาเขาลำเขารำเขาลำเขาร้องเขาฟ้อนเขารำเขามีเทคนิค การเยื้องการย่ายการลีลาเขานี่ค่ะพี่น้องค่ะ คือเราถ้าถ้าดูจริงๆแล้ว คนที่ติดตามเนี่ยคนที่ชอบเนี่ยชอบลีลาของเขาชอบน้ำเสียงของเขาชอบเทคนิคของเขาว่าเวลาเขาแสดงออกมาบนเวทีแล้วนี่ไม่เบื่อเลย อยากดูอยากฟังอยากซ้ำอยากดูอยากฟังซ้ำอย่างที่ว่า นั่นคือสิ่งที่ในตัวเขาเอง ตัวของพรพิรดีเนี่ยเขามีเทคนิคจริงๆค่ะพี่น้องค่ะซึ่งถ้าลักษณะนี้ในแวดวงหมอลำในแวดวงที่เป็นหมอลำทางอีสานภาคอีสานเนี่ยก็จะเป็นชอบในลักษณะนี้อย่างอย่างคนยิ่งคนสมัยเก่าคนที่ อยู่วัยกลางคนขึ้นไปนี่เขาก็จะชอบในลักษณะนี้ ในกรณีลำเพลินในสไตล์นี้ไงครับพี่น้องคะนั่นก็คือเป็นสิ่งที่พรพิรดีเขามีอยู่ในตัว มันก็เลยกลายเป็นตัวที่ดึงดูดทำให้ผู้คนเข้าไปแล้วติดตามติดใจ แล้วก็เสื้อผ้าหน้าผมของเขาก็ถือว่าโอ้ถือว่าสุดยอดนะคะพี่น้องคะแล้วก็เราสังเกตเห็นอะไรใหม่หมดของเขา ไม่ว่าจะเป็นชงเป็นชุด ไม่ว่าจะเป็นการแดนเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นการฟ้อนการรำอะไรพวกนี้โอเคมันเป็นสิ่งที่มันเข้ากันหมดเลย นั่นก็คือโดยรวมแล้วเขาเปิดวงมาถือว่าสุดยอดกับพี่น้องค่ะ ถือว่าสุดยอดมากๆของอวงเพชรลำเพลินนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่แต่ตัวดึงดูดจริง ๆ อย่างที่ว่านั่นน่ะเป็นเป็นตัวดึงดูดจริง ๆ ที่ถ้าถามว่าเพชรลำเพลินต้องการที่เข้าไปดูใครเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีพระเอกนางเอกที่จะมีฐานแฟนแฟนคลับมาแล้วไม่มี เอฟ ซี พาจากน้องๆพวกนั้นมา แต่เป็นตัวของแม่พรพิรดีเอง ที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามา คนเขาอยากดู ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คงจะแปด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการที่จะดูตัวแม่พรพิรดีนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเขาร้องด้วยลีลาท่าทางสำเนียงเสียงร้องของเขานี่ยิ่งตอนนี้อาจารย์พรชัยแกแต่งเพลงให้ใหม่ๆมันยิ่งเป็นสิ่งที่ perfect ค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็เป็นการที่ไปได้สวยไปได้สวยหมอแม่มองอย่างนั้นนะคะไปได้สวยถ้ามีเงินนะถ้ามีเงินนะคะพี่น้องคะเพราะต่อไปนี้ก็คือกับการที่เขาเปิดตัวแบบนี้แล้วเขาต้องออกพื้นที่ไงการออกพื้นที่มีรถกี่คันละห้าคันสิบคันมันก็คือเป็นการอันดับแรกก็คือเติมน้ำมันนั่นแหละค่ะเติมน้ำมันมันก็เป็นการที่เป็นเงินเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะแต่คราวนี้ก็คือถ้าแรงกายแรงใจมาแต่แรงศรัทธาแรงเงินอาจจะน้อยมันก็มันก็จะลำบากนิดนึงแต่เขาใจสู้อยู่แล้วเท่าที่เห็นอยู่บนเวทีเขาก็สู้ๆอันนี้ก็คือถ้าคนที่ดูก็ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะแล้วคราวนี้ค่ะพี่น้อง ก็ในฐานะทางช่องที่ติดตามเรื่องราวต่างๆก็เห็นการสูญเสียก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแล้วกันเนาะพี่น้องในวันที่หลังจากที่เปิดตัวก็ก็มาได้รับข่าวเศร้าของผู้ร่วมวงร่วมทีมงานก็คือน้องปิงปิงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะถ้าใครที่ยังไม่รู้จักอะไรยังไงก็จะน้องก็จะ เท่าที่เห็นในนั้นก็คือน้องก็เป็นคนอายุน้อยอยู่อายุสามสิบแต่น้องเป็นคนอ้วนค่ะพี่น้องค่ะเป็นคนอ้วนแล้วก็เข้ามาสมัครในวงเพชรลำเพลินเพื่อที่จะเป็นแสดงตลกนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็กับการที่เขามาในแวดวงนั้นเป็นปกติของคน คนอ้วนก็คงจะมีโรคมีภัยอยู่ในตัวแล้วนะคะพี่น้องค่ะณวันที่มีการซ้อมแล้วก็ไปดูคลิปสุดท้ายของเขาที่บอกว่ามีการซ้อมแล้วก็เขาก็ไปส่งแม่แล้วหลังจากนั้นแล้วเขาก็ ถ้านอนอยู่คือเขาไม่ไหวเขาเขาเหมือนกับหายใจคือคือเขาเป็นโรคส่วนตัวของเขาอยู่แล้วไงคะแล้วก็ก็ออกไปนอนที่รีสอร์ทก็คือเสียชีวิตในรีสอร์ทเพราะว่าหนึ่งละน่าจะเป็นการที่เพราะว่าการหายใจของเขาแล้วก็เขาเป็นคนอ้วนน้องเป็นคนอ้วนไงคะพี่น้องค่ะก็เลยเสียชีวิตกระทันหันภายใน วันที่ เขาไม่ได้ขึ้นเวทีหรอกค่ะพี่น้องว่ากับการที่เปิดวงแล้วก็เขาเห็นว่ามันเสียงดังก็เลยไปขอนอนรีสอร์ทว่างั้นเถอะก็เลยเสียชีวิตในรีสอร์ทก็แสดงความเสียใจไปกับน้องเพราะว่าตอนนี้เพชรลำเพลินหรือว่าใครก็ตามที่ติดตามในแวดวงหมอลำอยู่ก็รู้ข่าวนะว่าน้องที่ชื่อน้องปิงปิงเป็นคนหนึ่งที่ร่วมเล่นตลกที่เราก็ ชื่นชอบชื่นชมติดตามให้กำลังใจอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะน้องปิงปิงอ่ะนะคะก็ได้เสียชีวิตก็ขอแสดงความในฐานะที่เป็นเจ้าของช่องที่ติดตามแวดวงหมอลำก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งไปถึงครอบครัวน้องปิงปิงด้วยนะคะพี่น้องค่ะมันก็อย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะเนาะมันไม่มีใครอยากให้เกิดแต่คราวนี้ก็คือเมื่อมันเกิดแล้วก็ต้อง ทำใจยอมรับมันให้ได้ แล้วก็สู้ต่อไป แล้วก็ให้กำลังใจเพชรลำเพลินด้วยนะคะพี่น้องคะการเปิดตัวอลังการงานสร้างขนาดนั้นเท่าใดกระจ่างอย่างที่ว่าถ้าเป็นหมอแม่เท่าใดกระจ่างค่ะพี่น้องคะมันคุ้มจริงๆกับการที่เฉพาะตัวพิรดีพรพิรดีนี่ก็ถือว่าโอเคแล้วซึ่งซึ่งถ้าจะพูดตามจริงคนที่ติดตามแวดวงหมอลำเขาก็ชอบสไตล์นี้แหละในกรณีลำเพลินนะคะพี่น้องคะแล้วน้ำส่งน้ำเสียงลีลาท่าทางการฟ้อนการรำการย้วยญาติของเขานี่ถือว่าสุดยอดค่ะพี่น้องค่ะเราดูแล้วฟังแล้วอยากดูซ้ำอยากดูอีกนั่นแหละค่ะแต่ก็อยากให้พี่น้องประชาชนให้กำลังใจนะพี่น้องเนาะก็อันนี้ก็คือกล่าวมาเพื่อที่จะ ชื่นชมโดยเฉพาะส่วนตัวอย่างนั้นแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะอยากเห็นวงที่เป็นน้องใหม่โลดแล่นในแวดวงหมอลำบันเทิงอยู่อยากให้เขาไปตามที่ตั้งใจแล้วก็เราก็อยากเห็นความสำเร็จของเขาวงเพชรลำเพลินค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ